วันนี้นะคะ ก็จะมีผู้ที่ตอนที่เราลงลิงก์แอคในการสมัครนะคะในการประกาศเนี่ยเงื่อนไขของพรรคก็คือว่าเมื่อเราจะจัดเลือกตัวแทนพรรคก้าวไกลประจำอำเภอ หรือตัวแทนพรรคก้าวไกลประจำตำบล เราจะต้องประกาศรับสมัครผู้ที่สนใจเข้ามาแข่งขันเป็นตัวแทนนะคะในอำเภอหรือตำบลนั้นก่อนล่วงหน้าประมาณ1สัปดาห์นะคะเราได้ประกาศลงไปในเพจเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากไม่มีการประกาศนะคะจะไม่มีการเลือกตั้งนะคะเพราะอะไรเพราะพรรคกลัวว่าเกิดมีคนมาร้องทีหลังเนาะว่าเอ้าผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าประกาศตอนไหนอะไรเงี้ยนะคะเราก็ไม่มีหลักฐานคือพอเขาแจ้งร้องเรียนไปที่พรรคอ่ะก็เหมือนเป็นการปิดกั้นใช่ไหมคะอันนี้เราก็ประกาศลงในเพจลงในไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใครที่สนใจเสนอตัวมานะคะเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อลงแข่งขันไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรือตำบลเนี่ยนะคะก็สามารถกรอกลิงก์ใบสมัครได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากการแนะนำนะคะทีมคณะทำงานนะคะกองเลขาวันนี้เรามาช่วยกองเลขาของจังหวัดนะคะเราก็มาช่วยดำเนินการในการประชุมวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารู้จักหน้าค่าตากันนะคะว่ากองเลขาพรรคก้าวไกลประจำจังหวัดนครราชสีมามีใครบ้างนะคะก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะก็คือภัทรการทองแดงนะคะตู่นะคะเป็นผู้ประสานงานพรรคก้าวไกลจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำผึ้งศรีปุยค่ะ เป็นตัวแทนอำเภอเมืองด้วยค่ะ แล้วก็เป็นกองเลขาด้วยค่ะ
ตัวแทน เลขานะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ กองเลขาเราค่ะพี่แจ๋วนะคะ จงรักวรรณพงศ์นะคะอาจารย์จงรักวรรณพงศ์นะคะดูแลฝ่ายบัญชีการเงินกับทะเบียนพรรคนะคะสมาชิกพรรคแล้วก็ เอ็กนะคะมดเอ็กอยู่ไหนมดเอ็กเมื่อกี้เห็นนั่งอยู่ตรงนี้อยู่นู่น นะคะธีรประสงค์ทองพจน์นะคะดูแลเป็นธุรการนะคะแล้วก็การสมัครสมาชิกออนไลน์อะไรเงี้ยนะคะสามารถแจ้งข่าวสารกับเอ็กได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกคนนึงเมธานุชกอผาเดินออกไปแล้วดู เมธานุชกอผานะคะเป็นกองเลขาพรรคเช่นเดียวกันนะคะมีข้อมูลข่าวสารอะไรอยากถามได้นะคะ และวันนี้นะคะเราก็ได้มีสสนะคะ3ท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรมของเรานะคะก็เดี๋ยวขอเชิญสสมา แนะนำตัวทักทายประมาณคนละ2 นาทีอันหนึ่งครึ่งนาที นะคะประมาณ1 นาทีนะคะแนะนำตัวก็หมดว่า
อยากให้จับใหม่ ผมจะทำให้1นาทีกลายเป็นไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมง เพราะผมจะทิ้งประเด็นให้พวกท่านครับฉันสุพัฒนวณิชนะครับสสเขต1ครับ แล้วก็เมื่อเราเดี๋ยวแล้วแต่ว่าเราจะได้สอบถามพูดคุยกันก่อน หรือเลือกตั้งเสร็จแล้วสอบถามพูดคุย เนื่องจากวันนี้เป็นสมาชิกเรียกได้ว่าเป็นวงใน ผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้นายกอบจ เอายังไงสจ นายกเทศบาลสทเปิดปิดรับสมัครคัดเลือกใครลงได้ไม่ได้ทำถึงไหนถามผมครับ เพราะว่าเข้าใจว่าบางครั้งในกลุ่มไลน์หรือใดๆอ่ะการสื่อสารถึงจะพิมพ์เยอะแล้วมันไม่เท่าได้ซักถาม วันนี้เราล้อมวงคนกันเองก็จะตอบทุกเรื่อง แล้วก็ปิดท้ายด้วยวันที่ 7 มีอะไรอัปเดตไหม เพราะว่าวันพุธที่ผ่านมาเราประชุมเกี่ยวกับงบประมาณดิจิตอล Digimon Wallet นะฮะพอจบปั๊บก็มีคำสั่งด่วนบอกสสทุกคนไปห้อง 201 ด่วน ห้องไซส์ประมาณครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยเกือบเท่าห้องนี้ปุ๊บ100 กว่าคนนั่งกับพื้นเหมือนเพื่อนๆทำกิจกรรมแล้วนั่งล้อมกันเลย แล้วก็ตรงกลาง หัวหน้าชัยธวัฒน์ทุกคนก็รวมกันหมดเลย แล้วเราก็อัปเดต ผมจะสรุปอันนั้นมาอัปเดตบอกพวกเราว่าพรรคบอกอะไรมั่งวันที่ 7 นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวพอรอบเราคุยกันสอบถามเนี่ย ผมว่าครึ่งชั่วโมงไม่รู้จะพอหรือเปล่า ใครอยากรู้อะไรถามตรงๆนะครับ ถามมาเลย ผมตอบได้ผมจะตอบให้หมดเลยครับ ตัวแม็กกี้ ไม่เป็นไรครับ
ได้ครับ สวัสดีทุกท่านครับสุวปิยชาติรุชมาวสิทธิ์นะครับ เป็นสสเขต2ครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยว จะไม่เป็นการเสียเวลาในการเลือกต่อครับผม
มายืนยันตัวตน
สุทธสิทธิ์ครับ แม็กกี้พทศักดิ์ครับ ผู้แทนเขต3จังหวัดนครราชสีมาครับ ประกอบไปด้วยตำบลชัยมงคล
โอ้10 ตำบลเลยนะ
10
ไม่ต้องเอา10 ตำบลก็ได้
โอเค ก็ยินดีครับที่ได้มาร่วมดูกิจกรรมเนาะตั้งตัวแทนตำบลในวันนี้นะครับ แล้วก็ เป็นนิมิตหมายอันดีที่เขต3เองก็จะทำให้ทุกตำบลมีเป็นตำบลเข้มแข็งมีตัวแทนตำบลทุกตำบลเหมือนกันครับ